ในการเดินทาง 16 ปีไปแสวงบุญยังประเทศอินเดียของพระถังซัมจั๋งภิกษุชาวจีน ได้บันทึกเรื่องราวโดยละเอียดเกี่ยวกับหุบเขาบามิยันไว้ ซึ่งในปัจจุบันคือประเทศอัฟกานิสถาน พระถังได้บรรยายถึงพระพุทธรูปขนาดมหึมาทั้งสององค์ ตลอดจนถ้ำต่างๆ และรูปปั้นอื่นๆ ที่ตั้งอยู่ในหุบเขา ภายในถ้ำตกแต่งด้วยภาพวาดสีน้ำมันที่แสดงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งภาพวาดเหล่านี้ถือเป็นภาพวาดสีน้ำมันเก่าแก่ที่สุดของโลกในปัจจุบัน ก่อนจะถูกทำลายลงไป พร้อมกับพระพุทธรูปแห่งบามิยัน จากเหตุการณ์วุ่นวายของประเทศอัฟกานิสถานในปีพุทธศักราช 2544 ซึ่งชิ้นส่วนภาพวาดที่แตกหักถูกนำไปขายต่อยังที่ต่างๆ พุทธศาสนาเริ่มเข้ามาที่บามิยันในช่วงต้นยุคอาณาจักรกุษาณะซึ่งเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตศักราช โดยผสมผสานวัฒนธรรมชาวกรีกคันธาระ และชาวพุทธอินเดียเข้าด้วยกัน ทำให้บามิยันเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมที่สำคัญบนเส้นทางสายไหม พระพุทธรูปใหญ่แห่งบามิยัน สร้างขึ้นประมาณคริสต์ศักราช 600 โดยชาวเฮปทาไลต์ ซึ่งขณะนั้นปกครองโตคาริสถาน และอัฟกานิสถานตอนเหนือ พระพุทธรูปโดดเด่นที่สุดมีสององค์ คือพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ หรือพระพุทธเจ้าไวโรจนะ ชาวพื้นเมืองเรียกว่าซานซาน มีความสูง 55 เมตร และพระพุทธรูปองค์รอง หรือพระพุทธเจ้าศากยมุนี ชาวพื้นเมืองเรียกว่าชมามะ มีความสูง 38 เมตร ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในถ้ำมีอายุระหว่างปีคริสต์ศักราช 438 ถึงปีคริสต์ศักราช 980 บามิยันเคยเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาของชาวพุทธมาตั้งแต่คริสตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช ภายใต้การปกครองของราชวงศ์กุษาณะ จนถึงสมัยที่ชาวมุสลิมเข้ามาพิชิต ช่วงแรกในปีคริสต์ศักราช 770 ต่อมาได้กลับเป็นศาสนาพุทธอีกครั้ง ตั้งแต่คริสต์ศักราช 870 จนกระทั่งมาถึงการพิชิตครั้งสุดท้ายของชาวอิสลามในคริสต์ศักราช 977 ภายใต้ราชวงศ์กัสนาวิด พระถังซัมจั๋งได้บันทึกไว้ว่า ทางตอนใต้ของเมืองแบกเตรียเป็นเมืองของชาวกาซิก ถัดจากนั้นเป็นเทือกเขามีหิมะปกคลุม เต็มไปด้วยกลุ่มโจรอยู่อาศัย เมื่อข้ามช่องเขานี้ไปในวันที่ 14 เมษายน คริสต์ศักราช 630 จะพบเมืองบามิยัน เมืองที่มีพระพุทธรูปยืนสององค์ ขนาดมหึมาแกะสลักจากหินในภูเขา สูงประมาณ 140 ฟุต ประดับด้วยอัญมณีสวยงาม ในหุบเขายังมีถ้ำที่เป็นวัดอีกหลายแห่ง ตกแต่งด้วยภาพวาดอันวิจิตร ทางด้านทิศตะวันออกของวัดแห่งหนึ่ง ในหุบเขาบามิยันมีพระพุทธไสยาสน์ขนาดยาวกว่า1,000 ฟุตนอนอยู่ เมืองนี้เป็นศูนย์กลางทางพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมีวัดอารามมากกว่า 10 แห่ง มีพระสงฆ์มากกว่า 1,000 รูปจำพรรษา พระราชาและประชาชน นับถือศาสนาพุทธ ชาวเมืองฉลองบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในเจดีย์ทั้ง4องค์อย่างใหญ่โตทุกปี ซึ่งเจดีย์เหล่านี้สร้างโดยพระเจ้าอโศก เมื่อมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก และข้ามเทือกเขาสีดำไป จะพบเมืองกาปิสีที่ซึ่งพุทธศาสนานิกายมหายานได้รับความนิยมที่เมืองนี้ มีวัดวาอารามเจดีย์กว่า 100 แห่ง มีพระภิกษุมากกว่า 6,000 รูปจำพรรษา มีวัดพุทธนิกายหินยานอยู่เชิงเขา ภิกษุจำพรรษาอยู่ 300 รูป มีวัดเทพชาวฮินดูมากกว่า 10 แห่ง มีผู้ศรัทธาเปลือยกาย และทาฝุ่นทั่วร่างอยู่ประจำวิหาร ภาพจิตรกรรมสีน้ำมันเมืองบามิยาน เป็นพุทธศิลป์จากหลายวัฒนธรรม ที่เจริญรุ่งเรืองในคริสตวรรษที่ 6 ถึงคริสตวรรษที่ 9 ผ่านศิลปะคุปตัดจากอินเดีย ซึ่งรับอิทธิพลจากจักรวรรดิซาซาเนียน และจักรวรรดิไบแซนไทน์ รวมถึงวัฒนธรรมชาวโตการิสถาน หรือชาวเติร์ก ภาพจิตรกรรมหลักที่เหลืออยู่ คือภาพบนเพดานเหนือ พระเศียรของพระพุทธรูป ด้านทิศตะวันออก ภาพพระพุทธเจ้านั่งสมาธิสองแถว และภาพเทพดวงอาทิตย์บนรถม้าศึก จากถ้ำพระใหญ่ศากยมุนี ซึ่งปัจจุบันถูกทำลายแล้ว หลงเหลือเพียงเศษเสี้ยวเท่านั้น ภาพวาดมีชื่อเสียงที่สุดของถ้ำพระแห่งเมืองบามิยัน คือภาพเทพพระอาทิตย์บนเพดานถ้ำ ซึ่งมาจากสัญลักษณ์ของเทพเจ้า มิทราของชาวอิหร่านที่นับถือในสมัยนั้น พระองค์ทรงขี่รถม้าทองคำ ล้อมรอบด้วยบุคคลอยู่ด้านข้าง ที่ปะปนกับพระพุทธเจ้า และพระโพธิสัตว์ มีคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังพระสงฆ์ ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งเมืองบามิยัน สวมมงกุฎพระจันทร์เสี้ยว และเสื้อคลุมแบบชาวซาซาเนียน พระพุทธรูปเมืองบามิยันถูกสร้างขึ้นในสมัยของชาวเฮปทาไลต์หรือชาวเติร์กที่ปกครองโตคาริสถานทางตอนเหนือ จึงมักมีภาพวาดวัฒนธรรมการแต่งกายของพวกเขาอยู่ด้วย โดยสวมเสื้อคลุมคาดเข็มขัด มีปกเสื้อผ้าทับไปทางด้านขวา สวมเครื่องประดับผม ซึ่งพวกเขาเป็นผู้บริจาคหลัก ในการสร้างพระพุทธรูปแห่งบามิยัน ภาพจิตรกรรมเหล่านี้ หายไปพร้อมกับการทำลาย ในปีพุทธศักราช 2544 ภาพจิตรกรรมจากถ้ำตะวันตก หรือถ้ำพระพุทธรูปใหญ่ไวโรจนะ เหลือภาพจิตรกรรมเพียงบางส่วน ทั้งบนเพดานและด้านข้างผนังถ้ำ เป็นภาพชาวเฮปทาไลท์ทั่วไป สวมชุดคาฟตันมีปกสองชั้น ภาพพระพุทธเจ้าจากซอกเพดาน ภาพพระโพธิสัตว์บนเพดานถ้ำ ภาพพุทธศาสนิกชน ภาพชาวเฮปทาไลท์ ภาพจิตรกรรมที่อยู่ในถ้ำติดกันกับถ้ำพระยืนทั้งสอง ส่วนใหญ่เป็นภาพพุทธศาสนิกชน ภาพพระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรที่อยู่บนเพดานถ้ำอี ภาพพระพุทธเจ้าสวมมงกุฎถ้ำไอ และพระพุทธเจ้าในถ้ำจี หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ยังพบถ้ำอีก 50 แห่ง ในถ้ำจำนวน 12 แห่ง มีการค้นพบภาพวาดฝาผนัง ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2547 โดยทีมนักวิจัยนานาชาติ ระบุว่าภาพวาดที่หุบเขาเมืองบามิยัน วาดขึ้นระหว่างคริสตวรรษที่ 5-9 แทนที่จะเป็นคริสตวรรษที่ 6-8 ซึ่งวาดโดยศิลปินที่เดินทางบนเส้นทางสายไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งจิตรกรรม ภาพพระพุทธเจ้าห่มจีวรสีแดง นั่งขัดสมาธิท่ามกลางสัตว์ในตำนาน ซึ่งได้รับการตรวจพิสูจน์อายุแล้ว ถือเป็นภาพวาดเขียนสีน้ำมัน เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังหลงเหลือให้เห็นในปัจจุบัน ซึ่งอาจเกิดขึ้นก่อนภาพเขียนสีน้ำมันในยุโรปถึง 600 ปี การค้นพบนี้นำไปสู่การประเมินอายุของภาพวาดสีน้ำมันโบราณ ในอิหร่านประเทศจีน ปากีสถานประเทศตุรกี และประเทศอินเดียอีกครั้ง เพื่ออ้างถึงความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาพุทธในเมืองบามิยัน ตั้งแต่อดีตจนถึงสมัยล่มสลาย